พอได้ไปเห็นแม่ที่บ้านก็รู้สึกสงสารท่านมาก เพราะว่าท่านช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ รักษาอยู่หลายปีค่ะ แต่อาการก็ไม่ดีขึ้น หมอก็ให้ทำการกายภาพบำบัด แล้วก็รักษาไปตามอาการ ท่านก็ยังมีอาการเจ็บปวดเหมือนเดิม หมอก็บอกว่าจะให้แม่ไปใส่เหล็กที่กระดูกสันหลังนะคะ สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อพรทิพย์ป้องสุขค่ะ บ้านอยู่อำนาจเจริญค่ะ วันนี้ดิฉันจะมาแชร์ประสบการณ์การเจ็บป่วยของแม่ แม่ดิฉันท่านป่วยเป็นโรคกระดูกผุ กระดูกพรุนค่ะ ทำการรักษาอยู่ที่โรงพยาบาลลืออำนาจ ท่านก็รักษาอยู่หลายปีค่ะ แต่อาการก็ไม่ดีขึ้น หมอก็ให้ทำการกายภาพบำบัด แล้วก็รักษาไปตามอาการ ท่านก็ยังมีอาการเจ็บปวดเหมือนเดิม พอดีดิฉันได้รู้จักกับท่านผอ.สาลีกลินทะ ท่านได้แนะนำให้ดิฉันได้รู้จักสารสกัดของบริษัทนีโอวินเนอร์ เพราะว่าท่านผอ.สาลีท่านได้ดูแลสุขภาพของผู้ป่วย ที่เป็นโรคร้ายแรง หลายท่าน จนอาการดีขึ้นจนเป็นปกติ ดิฉันก็เลยได้นำไปให้แม่ทานดู ที่อำนาจเจริญค่ะ พอได้ไปเห็นแม่ที่บ้าน ก็รู้สึกสงสารท่านมาก เพราะว่าท่านช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ เวลาจะลุกก็ต้องช่วยกันเอาลุก ดึงท่านขึ้นมาข้างละคนนะคะ คือสองคนต้องเอาท่านขึ้นมา จึงจะได้ เพราะว่าท่านลุกเองไม่ได้ เป็นอะไรที่ลำบากมากนะคะ ไปเห็นก็สงสารแม่ ต้องมีคนเฝ้าอยู่กับท่านตลอด ไปไหนไม่ได้ ต้อง ต้องเปลี่ยนกันเฝ้า พอดิฉันไปถึงบ้านก็ได้เอาสารสกัดของบริษัท นีโอวินเนอร์ ให้แม่ได้ทาน แม่ได้ทานสารสกัดไปได้เจ็ดวัน หลังจากที่ว่าต้องช่วยแม่ เวลาท่านจะลุกต้องช่วยดึงขึ้นนะคะ เจ็ดวันแม่ก็ลุกขึ้นเองได้ ก็ไม่ได้ร้องครางเหมือน แต่ยังไม่ได้ทานสารสกัดนะคะ หมอก็บอกว่าจะให้แม่ไปใส่เหล็กที่กระดูกสันหลังนะคะ เพราะว่าเกรงว่ากระดูกสันหลังแกมันจะ เคลื่อนมันจะนี่ ดิฉันก็เลยว่าไม่ต้องใส่หรอกให้ลองทานสารสกัดตัวนี้ดูให้หมดก่อน ตอนนั้นก็เอาไปให้แม่เจ็ดชุดค่ะ ก็ทานได้เจ็ดเดือน หลังจากที่แม่ทานได้เดือนหนึ่งท่านก็สามารถลุกขึ้นเองได้ เดินได้ โดยที่ไม่ต้องใช้ walker พยุงแล้วค่ะ ก็ถือว่าอัศจรรย์นะคะ พอท่านทานได้สองเดือน ท่านก็เริ่มไปทำงานได้ ไปถอนกล้าได้ ไปดำนาได้ ไปเกี่ยวหญ้าให้วัวได้ หลังจากที่หมอบอกว่าแม่จะต้องนอนติดเตียง ห้ามไปทำงาน ห้ามไปทำอะไรที่มันจะเสี่ยงต่อการ หกล้ม กลัวว่าท่านจะเป็นอัมพาตนะคะ พอท่านได้ทานสารสกัดตัวนี้เข้าไปแล้วท่านก็สามารถลุกขึ้นได้ ไปไหนได้ ไปทำงานได้ทุกอย่าง จนเป็นปกติเหมือนที่ท่าน ยังไม่เคยได้เจ็บป่วยเลย ดิฉันก็รู้สึกดีใจมากค่ะ ที่ได้รู้จักกับสารสกัดของบริษัท นีโอวินเนอร์ เพราะแม่จะได้ไม่ต้องเป็นผู้ป่วยติดเตียงอีกต่อไปค่ะ ดิฉันก็อยากจะบอก บุญมาถึงท่านที่ท่านเจ็บป่วยหรือว่าท่านใดที่ต้องการรักษาสุขภาพ ก็สามารถ โทรมาติดต่อกับดิฉันได้ ดิฉันสามารถ แนะนำ และก็ดูแลสุขภาพของท่านได้ ด้วยเบอร์โทร ศูนย์ หก สี่ หนึ่ง สี่ สอง แปด สอง เก้า ห้า สามารถโทรได้ตลอดเวลานะคะ สำหรับท่านใดที่อยากมีสุขภาพแข็งแรงก็ โทรมาปรึกษากับดิฉันได้นะคะ สำหรับผู้ป่วยที่ท่านเจ็บป่วยอยู่ ถ้าท่านอยากจะ มีร่างกายที่ดีขึ้นจนเป็นปกติ จนไม่มีโรคร้ายโรคภัยท่านก็สามารถติดต่อดิฉันได้ค่ะ ด้วยเบอร์โทรนี้นะคะ